คือถูกของปู่นี่มันที่ไหนคนที่มีดวงเสี่ยงนะ
อืม
เสี่ยงจุดนะคือในถูกในหลายชิ้นเนี่ย มันเรียกถูกทีหนึ่งคือเขาคนๆคือเขาจะจับสลากเนี่ยนะ
ค่ะ
อันนี้ก่อนที่จับเขาก็ต้อง เชิญเทพลงมาเป็นรับ เป็นพยานรับรู้อย่างเทพลงมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวดคาถาเสี่ยงอีกดิสวดคาถาเสี่ยง คาถานี่ที่เสี่ยงคือหนึ่งคาถานี้เขาที่สวดแล้วไปเสี่ยงลอตเตอรี่ก็ได้นะ เอามีเขา ผู้เคยนั่นนะ สมัยก่อน ลองเสี่ยงลอตเตอรี่เบิ่งสวดคาถานี่คือเป่าใจมือ รูปหารูปเขารับตาเนี่ยมันในแผงลอตเตอรี่
เจ้าค่ะ
มือหยิบเนี่ยถือดี ถือดีบ่เทียเดียวได้หลายเที่ยวได้ ก็บ่เสียใจตัวเองทีเดียว ตอนนั้น แต่วันน้ำซุ่มมาเป็นน้ำซุ่ม
เดี๋ยวให้ปูลองมาดู
ก็เลยสวด
หาหกใบ
เสียงอีกเสียงอีกวันน้ำซุ่มอีกเสียงอีก ก็ได้ ดิบออกไปมันในมันที่มี คันมีเลขไทยก็ถือเลขไทยก็มีเลขหน้าวันนี้เมื่อนั้นไปหยิบถือเลขหน้าสามตัว ไอ้ ถือเอาก็บ่เสียอีก กระสวดคาถาอีกเจ็ดจบก็เสี่ยงอีกหลายเที่ยวนะแต่บ่เป็นงวดเดียวนะหลายงวดนะ ก็เกิดปาฏิหาริย์มานี่ล่ะเป็น10กว่าเที่ยงครั้งนะ นั่น คาถาเสียงไส้เขาก็สวด108จบ นะเป่าในบุกเสกในทูบนี่นะ แล้วเขาก็จะให้คนที่มีดวงที่ผู้หยิบ คนหยิบนะ แล้วคนที่สิ่งที่คนที่โดนบันดาลให้คือยังเขาหยิบได้นะแต่วันที่หนึ่งแต่วันที่สองที่สามที่สี่นะเรื่องคือยังมีทองมีแหวนมีเงินมีหยังมี หลายๆอย่างมีตู้เย็นมีหยังเลยหยิบบางคนก็โชคตู้เย็นบางคนโชคทองสิก็มีนะบางคนนะ โชคเงินสิมีคือจัง อธิษฐานว่าเอา อธิษฐานว่า ขอเลขท้ายสามตัววันที่หนึ่ง เลขท้ายสองตัวเขาก็ลองเบิ่งเสี่ยงเบิ่งเพื่อมันจะได้โชค ตามที่ปรารถนาเป็น อันนี้แล้วความเชื่อของแต่ละคนนะคนเฮาเพิ่ง สิ่งที่เพิ่งที่ก็คือ โชคลาภในตอนนี้มองซื่อๆ
แม่นเจ้าค่ะ
ทุกคน FC ทุกคนที่ FC ของพรพารวยคือกัน อยากได้โชคนะก็ <coughs> ลองเสี่ยงเบิ่งเสี่ยงเบิ่งซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงเบิ่งหาเบิ่ง แต่ละช่องต่างคนต่างเสาะหานะ
ค่ะ
เบิ่ง เอาอะไรสิเป็นจังไดเทวดาเพิ่นสิโปรดนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ สิ่งลึกลับที่เฮามองบ่เห็น ผู้บอกอยู่ป่าผู้ออกอยู่บางกอกจังซี่นะ เฮาก็เราอยู่ความ อัศจรรย์ ขอนำแม่ตะเคียนแน่ขอนำ เทวดาแน่ ขอนำเทพเจ้าแน่ขอต่อหน้า องค์พระพุทธเจ้าแน่ต่อหน้าพญานาคแน่หลายแน่ มันเพิ่นแต่ว่า เดี๋ยวมันที่ดังอยู่ดอกของตาตรงหลายสำนักอยู่ ที่เห็นมานะตรงหลายสำนักอยู่ เอาเพื่อว่าจะได้ร่ำรวยทุกคน FC นะ ให้เห็นให้น้ำตาเห็นในงวดวันที่16ตุลาคมพุทธศักราช2564นี้นะให้รวย พอได้สร้าง ได้สร้างนะสร้าง บารมีนำกันสร้างบารมีนำกัน ขอให้สำเร็จสมปรารถนาพรพระด้วยให้ดังก้อง กายดังคือดังคือจังปูนาคนะดังก้อง
ค่ะ
<laughs> ทั่วไปคนหูจักหลายแม่นบ่ล่ะคลิปปูนาคคนหูจักหลายอันนี้ก็จะให้ขอพรพระด้วยเป็นคนดัง ทั่วประเทศเลยนะนะเป็น หลายล้านวิว นะ ฮอด100 ล้านวิวคนนะที่ยัง
สาธุ
ดังไกลให้มีเงินมีทองได้สร้างบารมี ไปใจเฮาได้สร้างหม้องหันเฮาก็มันก็เป็นอานิสงส์เฮานะ หม้องเฮาได้เพิ่น ได้บุญจากเพิ่นเฮาก็สร้างหม้องหันนะ อันนี้ปู่ก็รอสร้างพระสังฆจายอยู่หา
ค่ะ
เจ้าภาพมาสร้างพระสังฆจายพระศรีวลีได้แล้ว พระอุปคุตได้แล้วเดี๋ยวพระสังฆจาย
จ้ะ
มีวิหารไปแล้ว
อืม
<coughs> ก็ งวดหน้าจังสิ ลงมือสักกักนะ วันนี้พระจะลงมือนี่วันนี้แค่เสี่ยงเด้อวันนี้แค่เสี่ยงก็อย่าเพิ่มหนักหลายพ่อหอมปากหอมคอพอหอมปากหอมคอ
ค่ะ ค่ะ
พอหอมปากหอมคองวดหน้าจัง ไอ้ที่บอกพร้อมแล้วด้วยมาดอก
ค่ะออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วเนาะปู่เนาะ
นั่นนะ เอาพระภาษาปูนั่งได้นะก็คือว่า
ค่ะ
นั่งพุทนั่งตั้งแต่เช้าฮอดค่ำเลยฮอดแจ้งเลยของปูนั่งนะถามปูนั่งรถนั่ง
ค่ะ
นั่ง นั่งจังซั่นนั่ง คือไปนั่งอยู่สมัยไปนั่งอยู่ โคราช โอ้ทำเป็นพูดโป้ใจว่าทุนในไปละ นะนั่งสินะ <laughs> นั่งคือจัง ต้นโพธิ์จังสิเนาะผู้ยอฟังต้นโพธิ์สินั่ง นั่งอังเอาหวยสิ เจ้ามันจับมันตกลงมาคุณ ตกคือคนตกลงมาเนี่ยตกแน่นอนคนตกแน่นอนว่าคนเนี่ยว่ามันอย่างอื่น อีกคนหนึ่งก็นั่งอยู่นี่ นั่งขัง ตกลงมาหน้าปูนี่ปุ่มเนี่ยสะเทือนมัดเลย
อืม
เทือนมันคันเราอยู่ผู้เดียวที่แลน เอาก็เอาไฟฉายแง่มือ ดินไงง่องดูว่ามีแลน
อืม
แต่ก็ถือได้ละถือเขาให้อยู่โชคลาภให้ ญาติโยมก็ถือหลายอยู่สมัยอยู่บนนะ
ค่ะ
อยู่บนอยู่บนก็ นางต้นลินฟ้าแน่นางต้นโพแน่นางเตาแน่ นางเหลียบผู้มาถามแน่หลายอย่าง เอาเรียนมาหลายหลายอาจารย์นะ เห็นเหรียญอัตไฟแน่สินะ <laughs> แต่ครับเพื่อเอาอย่างมาเฮ็ดให้ เพื่อโปรดญาติโปรดโยมพอได้ใช้หนี้ใช้สิน พอได้ทำบุญทำพร้อมได้สร้างบารมีนะ
ค่ะปู่
คือเฮาได้เฮาก็สร้างบุญบารมีฝากธนาคารบุญไว้มันจะเกิดประโยชน์นะเอามาเลย ให้เกิดโชคเกิดลาภขึ้นมาดอกนะเฮาเราฝากไว้นะฝาก <coughs> ฝากบุญเขาเรียกว่าฝากบุญฝากบารมีขึ้นมา มื้อนี้ก็เป็น มื้อดีทีมื้อดี8ค่ำ8ค่ำ วันพฤหัสพร้อม8ค่ำวันพฤหัส เป็นฤกษ์ดีนะ แต่ว่าอันนั้น รถคันนั้นก็มาเติมก็มันก็นะทะเบียน 8228 กับฟันให้รถมันก็สิรถเป็น2992
อืม อืม
อันให้รถก็2992แต่ว่าพูดถึง รถตู้นี่ก็ <coughs> บางหันก็ทำไมพ่อป้าด้วยมาสิก็ใส่ให้รถตู้คือเก่าผมมัก1771อะนะ
อืม อ๋อค่ะ
มักแต่พ่อมารถบ่ได้มาเลยมันว่าสิก็บ่มั่นใจกันแต่ว่านี่
ค่ะ
มันก็ <coughs> แต่ว่า รถตู้นี่มันยังไม่เป็นข้างล่างเด้อ ข้างล่างเนี่ย
อืม
มันก็ใกล้กันเนาะ446กับ47เนาะ
ค่ะ
46 47 49เนี่ยมันไกลหมดนั่น ไกลหมด อยู่นี่แหละบ่ไปไสดอกมาอยู่นี่ อยู่นี่แน่นอน อันนั้นของ บ่สองช่องบ่นะ สองช่องที
บ่ครับของผมช่องเดียวครับ
สองช่อง ของเตของพร
ช่องหนึ่งผมบ่ทันทำการอยู่
ของพร ของพรมาด้วยช่องหนึ่งสุภาด้วยช่องหนึ่งเนาะ
ค่ะแล้วก็พอบ้านเฮา94ค่ะ
แม่น 94เนาะ94 เนาะ
ค่ะ 94อันก็เลขนี้แล้วก็เลขผู้
ที่ จะมือ วันอังคารที่26เดี๋ยวพระเฮ็ดคิด26
26โอ้บ่ได้อยู่
26 ติดปู่อือ
อยู่บ่
26ผมไปปู่ลือครับ
ลือ
ปูหรือติ
ครับบุญของหลวง
ค่ะ
โอ้บ่ยังไง
อันเพิ่นบวงสรวงใหญ่อยู่พุ่น
บวงสรวงครับ
ติบุญบ่ตรงนี้ติเอาบ่ยังไปจังมาหาปู่อีกเลย
ไหมปู่ ค่ะที่ ค่ะหามือดีอีกมือมันนะ
มาอีกมื้อนึงอันเจ้าอันแต่ว่าก็มีวัน28 28 28เดี๋ยวโทรหาพรมาด้วย
อืม ค่ะ 28นี่น่าจะได้ปู่
28 28
28พอ26เฮาก็ไปแล้วก็กลับ ค่ะนัดอีพ่อปู่นาคไปนำคือกันค่ะปู่
แม่น
ค่ะ
ปู่ยังปู่ลือติ
ค่ะปู่อือลือเพิ่นสิบวงสรวง
ปู่ลือ แม่นแม่นแม่น
เพิ่นได้รูปปั้นอยู่วังเพิ่นครับ
แม่นแม่นโอ้สุดยอด
มีคนถูกเลขรางวัลใหญ่ไหมปู่ไปสร้าง
แม่นติ
วังรัตภา
ค่ะ
บ่
อยู่เกาะนะครับ
อยู่เกาะอยู่เกาะเลยปู่
ลูกพ่อ ลูกของไหนเจ้าไหน
อยู่ข้างวัด
อยู่บึงบ่บึงโขงหลง
อืม
ครับของหลวง
บ่
แม่น
มึงลงนี่ติ
ครับ
แม่น
โอ
คือตัวหม้องเพิ่นเฮ็ดนี่เป็นศาลเก่าเพิ่นแต่ใด
้ ติ มีคนถูกวันที่หนึ่ง
มันสิเป็นอยู่หลังวัดวัดป่า
ติมีคนถูกวันที่หนึ่งติ
เขาเจ้าถือครับเขาเจ้าเลยปั้นรูปบักใหญ่เลย
บ่ บ่
คู่
เอาไป
โอ้แม่นน่ะ
ปู่คู่ย่า
ถวาย
แม่นแม่น
อืม
แม่นแม่น
เพราะว่าน้องชายก็บวชอยู่พุ่นเด้อยู่ถ้ำพระภูงวน
อืม
ครับ
อืม
น้องชาย
โอ้ผู้งัวครับ
ผู้ง่วงติ
แฟนนะ
อืม
ได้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 แม่นแม่น
อาจสิผมสิไปสัก25พู้นล่ะ
แต่ว่า ติไป25ติ
ครับ 25 บ่ายๆไป
แม่นแม่นเออแม่น
อืม
โอ้แม่นแม่นวันอังคารเนาะวันอังคารเป็นวันดีป่ะ
นอนอยู่เรือนญาติเรือนพี่น้องอยู่ ปู่นาคเพิ่นสิไป
ค่ะ
มีหกแม่นเพิ่นมีรถ
26ครับไปรัดกันอยู่พู้น
เพิ่นเอารถตู้ไปคือเก่านะ
รถตู้
ค่ะปู่
รถตู้
ครับ
พรไปนำเพิ่น
พรสิไปนำพ่อหนุ่ยก่อนปู่
อ๋อไปได้ได้ มัน
เป็น
จะทะลุลงไปฮอดแม่น้ำโขง
วังรัตภานครว่าซั่นชื่อเพิ่
แม่นมันจะทะลุไปฮอดแม่น้ำโขงมันก็จากหันไปหาแม่น้ำโขงก็
นรัตภานคร
บ่ไกลนะประมาณ 30ถึง3กิโลป่ะบ่ถึง3กิโลนะ
ค่ะ
บ่ได้ไปอันนภาติไป
ประมาณนั้นบ่ถึง 30โล
ครับก็ไป
ฮอด
ออกหันไปก็ มันสิบ้านดงบังเนาะ
แม่นแม่น
บ้านต้อง น้ำโขงอยู่บ้านต้องบ้านดงบังบ้านต้อง
แม่นแม่น แม่นแม่นมันต้อง
ครับบ้านต้อง
บ้านดงบังนะ
ครับ ภูลังกาเลยภูลังกาไปนิดเดียว
แม่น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 
ไปน้ำโขงแล้ว
แม่นบึงหลงบึงใหญ่
โอ้ก็เชื่อมแล้วปู่ก็เชื่อมกันเลย
เชื่อมซ้ำเชื่อมน้ำโขงอะเนาะปู่เนาะ
แม่นจำได้ผมมันก็
ก็ฟังคำว่าของหลงเนี่ยเนาะโขงหลงไหม
คิดว่า โค้งลงมันก็ติดมันเป็นโค้งลงมา
โขง
ครับมันหลง
มันลง
มัน
โค้งลง
มีหวยมีหยังต่อกันเข้ามา
แม่น แม่นแม่นมันต้องตัว
อืม
มันต้องต่อมันต้องต่อบึงหลงพญานาคก็อยู่หั่นบ่แม่นเนาะเป็นเมืองเพิ่นอยู่เลยเมืองพญานาค
อืม
เนี่ยผม
เพิ่นปรากฏให้เห็นนี่หั่น โชคลาภก็อยู่หั่นเฮาไปนั่น
ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์เด้อ
แม่น ปู่อือลือติ
ค่ะปู่
ปู่อือลือ
ปู่ลือก็ได้ยินอยู่ปู่อือลือ
ราชานาคราชนั่นแหล้ว
แม่นแม่น
ครับ
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ได้ยิน
ก็เพิ่นเคยขึ้นอยู่หันเที่ยหนึ่งแล้ว
ได้ยิน แม่น
อยู่วังเพิ่นนั่น
สมัยก่อนขึ้นแม่นขึ้นอยู่หั่นอยู่
ปีนั้นโอ้คนหลายคนยืนเบิ่งหลาย
2500เท่าใดมัน
ผมจำบ่ได้
ขึ้น โอ้ยเป็นคลื่นบักใหญ่มันน่ะ
เขาขึ้นเพิ่นขึ้นคนเห็นเลย
เป็นใหญ่เลยใหญ่เลยแม่น
ค่ะตอนนี้เพิ่นกำลังลอก
อยู่ในหาร
ข้าว
คลองลอกอันเอาผักอันนั้นออกปู่
แม่น พ่อ
เฮ็ดปลูกบัว
เดี๋ยวก็เห็นดอกเดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็ปรากฏเห็น
ค่ะ
ปลูกบัว
ประเมินเมื่อที่หกเนี่ยเห็นคือได้
อืม
เพราะว่าออกมาทางที่21 เนาะ
บัดนี้สิไปซ่องอะไรโอ้
21
21 เพิ่นก็สิขึ้นนำ
สิไปทางใดอีกอัน
บั้งไฟเพิ่นสิขึ้นวันที่21นี่นะ
ช่องพร
อืม
สิไปทางใดอีกบัดนี้
ก็สิเข้าลานธรรมค่ะ
หอมปากหอมคอพ่อเป็นน้ำจิ้มก่อน
ค่ะ
อันงวดหน้าจังสิแสดงให้คักมาเนี่ย
ค่ะ
เอาให้คักมาให้ พ่อดังนะ
อืม
ดังเอาไปคุณพ่อนะ
ค่ะ
เหมือนกัน
อืม
ให้คนใน มาถึงมาไอ้ ช่องของพ่อนี่ไหมเห็นจะมีช่องอะไรเนี่ยคือหลายคนอยู่เนาะช่องไอ้ยังไอ้เบิกทรัพย์นะที่
ค่ะ
ยะถาวาริวหาปุลาปะริปุเรนติสาคลัง
รับพรนำกันเด้อค่ะเด้อ
เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมา เต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังเอหิพุทธังให้ร่ำรวย เอหิทำให้มั่งมีสีสุขเอหิสังให้เงินทองไหลมาเทมาร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเอหิพุทธังให้ร่ำรวย เอหิทำให้ถูกหวยรางวัลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5เลขท้าย2ตัว3ตัวเอหิสังให้เงินทองไหลมาเป็นแสนเป็นล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเอหิพุทธังให้ร่ำรวย เอหิทำให้ถูกหวยรางวัลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5เลขท้าย2ตัว3ตัวเอหิสังให้เงินทองไหลมา เทมาเป็นแสนเป็นล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านสัพพวันตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุถีภวันตุเต
สาธ
เอาขอุรวยๆด้วย
สาธุ
อะไร นะบอกเอาไปปรับ
ค่ะพี่น้องป้องไปก็เอาไปพิจารณาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เด้อค่ะเด้อมามื้อนี้ก็ เป็นจังบุญจังคุณเนาะค่ะพี่น้องได้เทิงพรอันประเสริฐได้เทิงได้มากราบปู่ใหญ่เนาะค่ะอาจารย์ของปู่นาคนะคะพี่น้องเด้อค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกท่านเนาะค่ะโชคดีมีชัยถูกหวยรวยเงินทองเด้อพี่น้องเด้อสุขภาพแข็งแรงค่ะร่ำๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ